ลูกศิษย์ค้ำประกันให้ครูสุดท้ายต้องแบกหนี้หัวโต อุทาหรณ์หนุ่มเซ็นค้ำประกันแทนครู สุดท้ายต้องแบกหนี้แทนครูเป็นแสน ตัดพ้อทำไมทำกับผมแบบนี้ โดยมีมูลค่าหนี้เกือบแสน ชาวเน็ตสุดเห็นใจ รุมถล่มเฟซบุ๊กครูต้นเรื่อง โดยสมาชิกเฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้โพสต์ภาพคู่กับสลิปโอนเงิน เผยตนต้องแบกหนี้แทนครู หลังเซ็นค้ำประกันให้ครู แต่โดนเท ความซวยมาเยือนต้องเป็นหนี้หัวโต ผมไม่โทษใครครับ ผมผิดเอง ครูครับ วันนี้ผมมาทำเรื่องชำระหนี้จากการที่ผมได้ค้ำประกันทุนวิจัยให้กับคุณครูแล้วนะครับ วันนี้ผมจ่ายงวดแรก 20,000 บาท และผมยังต้องจ่ายอีก 72,504 บาทในระยะเวลา 3 ปี ขอบพระคุณครูนะครับ ที่ครูให้บทเรียนครั้งยิ่งใหญ่กับผม ผมไม่เคยทำใคร แต่ทำไมต้องมาทำกับผมครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ